ไม่ไม่ต้อง hello อย่า อย่า อุ๊ย ผมไม่อยากลืมตาเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
Toy.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ในรายการคลิปติดผีครับผม โอ้โหต้องบอกเลยว่าในช่วงสองสัปดาห์ล่าสุดสำหรับคลิปติดผีมานี่เราโดน complain เยอะมากนะครับคุณผู้ชมหลายหลายคนบอกว่าพี่เอฟครับแต่ละคลิปเนี่ยมันก็น่ากลัวนะครับแต่มันเป็นคลิปแต่งพี่ผมดูแล้วผมไม่อินเลยผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่ใช่คลิปผีอะมันเหมือนเรามาดูรายการทีวีอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคอมเมนต์นี้มันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วคนติมาเยอะมากจนแบบยอดวิวเนี่ย drop ไปพอสมควรเลยวันนี้ผมก็เลยติงทีมงานหลังบ้านไปว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเอาแต่คลิปที่มัน real ที่สุดแบบเอาง่ายๆคือไม่ใช่คลิปแต่งอย่างแน่นอนหรืออาจจะเป็นคลิปแต่งแต่มึงแต่งยังไงให้ได้เนียนขนาดเนี้ยนึกภาพออกปะเอาแบบว่าไม่ใช่คลิปแบบโง่ๆที่แบบว่าไอ้ผีเลย ไม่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 เอาอย่างนั้นแน่นอนครับวันนี้เราจัดเต็มแบบผีเรียวเดียวเลยครับผมอ่ะในเมื่อวันนี้สัญญาคุณผู้ชมแล้วเพื่อไม่ให้การรอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปดีกว่าว่าวันนี้จะมีคลิปที่น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยทางทีมงานเราสกรีนเข้มมากๆรู้สึกว่าเท่าที่ถามมานะฮะคือทางบ้านส่งมาประมาณร้อยกว่าคลิปนะสกรีนไปห้าสิบเลือกมาได้แค่เจ็ดคลิปเท่านั้นครับโอ้โหเอาเป็นว่าทีมงานเนี่ยเขาโม้มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคลิปจะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าดูคลิปกันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอแรกนะครับทีมงานผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าพิธีคุยกับวิญญาณครับเขาบอกว่าคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากว่าน้องชายของหญิงสาวเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยได้เสียชีวิตโดยเขาเนี่ยถูกโจรที่บุกมาปล้นบ้านฆาตกรรมตายคาห้องน้ำนับจากวันนั้นมาก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมายในบ้านหลังนี้และบ้านหลังนี้เนี่ยก็ถูกส่งต่อจากเจ้าของหนึ่งสู่เจ้าของหนึ่งจนมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆเยอะแยะมากมายจนเขาทนไม่ได้ก็เลยขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งเหนือธรรมชาติจนเกิดเป็นเหตุการณ์ในคลิปครับอืมอ๋อนี่ทีมงานผมแบ่งมาด้วยบอกว่ามีช่วงที่แบบสำรวจก่อนแล้วก็ทำพิธีด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงสำรวจก่อนแล้วกันครับ
Que o seu irmão faleceu.
โอ้ โอ้ ว้า
Calma, calma.
ย
Calma, calma.
ว้าย
Pera.
เดี๋ยวกูยังไม่ทันเปิด อะไรเลย
Ó, fica calma.
โอ้ my god อย่างน่ากลัว
Perfeito, você tá sozinho. Meu Deus.
เฮ้ยโอเคหมดแล้วครับอันนี้คือช่วงสำรวจนะรู้สึกว่าทีมงานผมอะจะ skip time มาคือผมเปิดมาปุ๊บแม่งแว่เลยนึกภาพออกปะเอางี้เดี๋ยวขอย้อนดูกลับไปสักห้าวิก่อนจะเกิดอาการแว่ได้ไหมนี่ครับมีงานสัมภาษณ์อยู่ครับขออนุญาตบังกลัว
Pronto. É, me mostra como foi
ฮะ มันเกิดแว่เลยขึ้นผม ก็ดูไม่ทันนะ
que o seu irmão faleceu.
อ่านี่เขาอธิบายน่าจะเป็นห้องน้ำครับ ว้า
Calma, calma.
ย
Calma, calma.
โหอืมอันนี้คือช่วงแรกนะมีช่วงทำพิธีครับไปดูเลยฮะ เจ็ดจุดสองศูนย์ ถึง แปดจุดสองสี่ ครับกอครับกอครับ
No, no, no braço do Paulo, na perna dele, no pescoço do Paulo,
อื ม น่าจะเป็นแขกไหมอันนี้
né? Vai, Paulo.
เขากำลังทำพิธีอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
Fica à vontade. Se concentra. Tenta pegar no pescoço do Paulo.
แล้วก็ โหแต่พิธีน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ย
Meu Deus do céu. Olha, olha, ó.
ว้าวว้าว
Meu Deus.
ว้าว
Você não vai assustar a gente, entendeu? Deus é poderoso, Deus é maior que você.
เฮ้ย
Você não, não é maior que Deus. Você não é maior que Deus.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
Você não é maior que Deus. Deus é muito maior que você.
โอ้ย
Você não vai assustar a gente.
And there's no way a string could achieve that without
ไม่มีอะไรนอกจากแมลงสาบตัวเดียว
especially when the drawers are.
โอ้
Calma, calma. Calma. Meu Deus do céu.
คุณผู้ชม ไงล่ะติกันมาจัดให้เต็มๆตั้งแต่คลิปแรกกันเลยนะหุยผมว่านี่น่ากลัวมากเลยว่ะผมว่ารายการล่าท้าผีบ้านเราหลายๆรายการน่ะน่าจะแบบเจออะไรอย่างเงี้ยมันมันเหนือธรรมชาติอ่ะโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าล่าท้าผีต่างประเทศอ่ะถ้ารายการไหนที่มันแบบดูเรียวจริงๆนะมันจะแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหนือธรรมชาติที่มันตอบไม่ได้อะแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแวบมาแล้วแห่หรืออะไรแต่มันมันโผล่ต่อหน้าอย่างนี้เลยอ่ะนึกภาพออกมาโหคลิปนี้ผมตอบเลยผมว่าเป็นคลิปจริง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความน่ากลัว สิบเต็มสิบเลยครับ บ่นไม่ได้นะทีมงานนี่คุณผู้ชมบ่นไม่ได้เขาจัดเต็มให้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมให้กี่คะแนนคิดว่าน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนและคิดเห็นยังไงคลิปนี้ใต้คลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ตอบมาด้วยแล้วกันนะครับไปดูคลิปที่สองต่อเลยฮะคลิปที่สองนี้ครับมีชื่อว่าพลังงานจู่โจมขณะหลับครับก็บอกว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เกิดขึ้นที่ต่างประเทศเช่นกันโดยที่ชายคนนี้หรือว่าชายคนนี้ในกล้องเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านครับและทีนี้ก็นอนใช้ชีวิตทั่วไปซื้อบ้านมาได้ไม่นานนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะหลับไม่เต็มอิ่มรู้สึกว่าเหมือนมีใครเนี่ยอยู่กับเขาตลอดเวลาทั้งที่เขาได้อยู่บ้านเพียงแค่คนเดียวครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นโจรอาจจะเป็นแบบสัตว์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยทำการติดกล้องวงจรปิดทั่วบ้านครับปรากฏว่าหลังจากที่เขานอนหลับไปปุ๊บคืนนั้นเขารู้สึกว่านอนหลับไม่เต็มที่ก็เลยมาเช็คกล้องวงจรปิดทุกกล้องปรากฏว่ามีเพียงห้องที่เขานอนเท่านั้นที่เกิดเหตุประหลาดเกิดขึ้นโดยภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นดังในคลิปครับ แอบกลัวนะเนี่ยไปดูเลยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ Let's go ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หุย ไม่ต้องมากความนะไม่รู้ดิผมแค่รู้สึกว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าทีมงานอาจจะเขียนว่าตกนิดนึงคือถ้าบอกว่าแบบเออนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยโอเคเข้าใจได้แต่จากในคลิปเนี่ยคือมึงตื่นเลยนะครับแล้วรู้สึกว่าโอ้โหฉุดกระชากขนาดนี้พลังงานปริศนาขนาดนี้เป็นใครใครก็ไม่อยู่เลยครับส่วนตัวถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวครับแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยก็ใช้ได้เลยแต่คลิปแอบสั้นไปนิดนึงนะฮะถามว่าเป็นไงส่วนตัวผมให้คลิปนี้แปดเต็มสิบครับ ถามว่าเป็นคลิปจริงไหมก็คิดว่าเป็นคลิปจริงสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันแอบมีในใจว่าอาจจะเป็นคลิปแต่งแต่ใช่ว่าอาจจะไม่ใช่แต่งก็ได้นะเพราะว่าผมเคยเห็นผีพารานอมอลอะหรือว่าผีที่แบบว่าเรามองไม่เห็นแล้วของลอยได้เองอะคือทรงเนี้ยลักษณะฝรั่งอะเจอเยอะมากก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับสำหรับคลิปที่สองนี้ให้กี่คะแนนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้วิดีโอและแท็กเวลาไว้ด้วยนะครับไปดูคลิปที่สามมาต่อเลยครับโอ้โห มาแล้วคลิปนี้ดอกจันด้วยเอ้ยจริงๆคลิปแรกก็ดอกจันนะเออคลิปนี้ก็ดอกจันเหมือนกันอ่ะมาดูครับคลิปนี้นะครับมีชื่อว่าบริษัทที่ล้มละลายครับสำหรับเนื้อเรื่องภูมิหลังของคลิปนี้นะเขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเคยเปิดเป็นโรงงานมาก่อนแล้วก็เพิ่งปิดไปได้ไม่นานไม่กี่สิบปีนี้เองในช่วงที่เขาเปิดโรงงานเนี่ยก็คือแบบโอ้โหร่ำรวยแบบทำงานขายดิบขายดีผลิตของมาได้เยอะแยะเลยแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุเกิดขึ้นก็คือมีคนงานเนี่ยพลาดเสียชีวิตในโรงงานแห่งนี้ครับแล้วบริษัทเนี่ยก็ปิดเรื่องราวนี้จนสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุประหลาดเยอะแยะมากมายจนทำให้บริษัทนี้ต้องล้มละลายและทิ้งโรงงานนี้ร้างในที่สุดนั่นเองครับสุดท้ายแล้วก็ได้มีแก๊งล่าท้าผีเข้าไปล่าท้าผีจนเป็นดังในคลิปครับ คุณผู้ชมให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์ผมจะไม่กลัวผมจะสู้ไป
वालों को डेफिनेटली ये नहीं पता होगा कि इन सारे सामानों के बीच में एक अनजान एंटिटी भी जरूर रह रही होगी।
อืม โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวก่อน นะ เป็นโรงงานผลิตหุ่นเหรอฮะน่ากลัวว่ะผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบ อืมน่ากลัว ว้าย โอ๊ย โอ้ยแล้วกูอัดคลิปตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ยแล้วคือกูเกรงใจข้างบ้านมากต่อให้กูทำเป็นห้องเก็บเสียงแล้วกูรู้สึกว่าเสียงกูอาจจะเล็ดลอดออกไปได้ถึงตอนสุดท้ายอาจจะมีความรู้สึกเล็กๆว่ามันตัดแบบจบไวไปนิดนึงคือตอนสุดท้ายมันมีฉากแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่เขาก็ตัดจบไปเลยโอ้โหแต่ถ้าเกิดใครใจถึงเนี่ยถือกล้องต่อก็ก็เอาเลยฮะส่วนตัวผมเจอฉากกระจกแตกกับหุ่นลบหุ่นหล่นลงมาเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วฮะเสียดายตัดฉากสุดท้ายมันตัดเร็วไปนิดนึงผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบครับ อุ้ยเดือดเดือดเดือดสัปดาห์นี้บอกเลยว่าใครพลาดเนี่ยอือหือคือพลาดสุดๆเลยครับอ่ะเอาละคุณผู้ชมครับคลิปที่สามนี้ที่มีดอกจันเนี่ยให้กี่คะแนนน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้เลยครับไปดูคลิปที่สี่กันต่อเลยฮะคลิปที่สี่นี้นะครับมีชื่อว่ากระดานอูจาหาเพื่อนเล่นครับอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะเผื่อใครอาจจะไม่รู้กระดานอูจาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นกระดานเล่นผีถ้วยแก้วของต่างประเทศที่แบบว่ามันจะเป็นกระดานแล้วก็เหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นบอร์ดที่มันมีกระจกให้เราจิ้มกันแล้วมันก็จะหมุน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 อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราเคยเล่นเกมผีเนี่ยพวกกระดานอูจาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาเอาไว้ตรวจจับผีด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าได้มีเด็กคนนึงเนี่ยเขาแบบว่าเล่นแบบหรืออ่านหนังสืออยู่ทีนี้จู่ๆกระดานอูจามันก็หล่นลงไปแล้วก็ได้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งทีมงานผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยฮะอ๋อเด็กอ่านหนังสืออยู่ อืม เฮ้ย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  ทีวีเปิดเองกระดานอูจาตกลงไป เฮ้ย อะไรวะ เอางี้คนดูที่ดูอยู่คิดว่ามันคืออะไรอ่ะไอ้ที่วงแดงๆแล้วมีเสียงกึ้งอ่ะผมผมผมไม่เห็นภาพเลยแต่ถามว่าคลิปนี้น่ากลัวไหมมันมันน่ากลัวตรงที่ทีวีมันเปิดเองแล้วกระดาษอูจามันหล่นลงมาเอออันนั้นน่ากลัวแต่พอมีวงแดงๆแล้วมันสงสัยแล้วมันไขปริศนาตรงนั้นไม่ได้ผมเลยรู้สึกว่าเสียดายหักไปเยอะเหมือนกันครับคลิปนี้งงครับหกเต็มสิบแล้วกันครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับผมฝากหน่อยคลิปนี้ลองดูวนหลายๆรอบหน่อยผมดูเป็นสิบรอบตอนนี้ผมก็ยังหาแบบจุดไม่เจอว่ามันคืออะไรเลยเพื่อแบบว่าผมจะแบบวนมาดูอีกรอบแล้วแบบเอ้ยงงว่ะอยากรู้อยากแบบไขปริศนาอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์แล้วก็แท็กเวลาไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูคลิปสุดท้ายกันเลยครับโอ้โห เอาแล้วพระเจ้าพระคุณลุนช่องคลิปสุดท้ายฮะดอกจันอีกแล้วครับโรงเรียนร้างฮะ โอเคเอ่อ background story ครับทีมงานผมเขียนมาบอกว่านี่คือโรงเรียนนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยคือโด่งดังมากๆแต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็สภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งเลิกใช้มาไม่กี่สิบปีเองถามว่าทำไมเลิกใช้ล่ะมันก็ตามยุคตามสมัยครับแล้วก็อาจจะแบบเออล้มละลายด้วยละมั้งแต่ทีเนี้ยคือมันมี story หนึ่งอย่างก็คือเขาบอกว่ามันมีเด็กอะตายในโรงเรียนนี้เว้ยแล้วก็ตายในห้องน้ำหรือว่าห้องเก็บของด้วยซึ่งเขาบอกว่ามีเด็กหลายๆคนเวลาทำกิจกรรมตอนคืนหรือว่าแบบเรียนแบบนอกเวลาอย่างเงี้ยเขาก็เจอเหมือนกับเป็นผีเด็กอะออกมาชวนเล่นออกมาแบบหยอกล้อจนทำให้แบบใครหลายๆคนแทบไม่กล้าเรียนต่อเลยเว้ยมาดูแล้วกันมีดอกจันด้วย อ่า อันไหนไม่มีดอกจันอะก็ว่าน่ากลัวแล้วนะเจออันที่มีดอกจันเนี่ย มาโอ้โห โอ้โหไม่ชอบเลยไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยจริงๆบอกตรงๆว่า ไม่ชอบเลย กูไม่ชอบเลยไม่ไม่ต้อง hello อย่าอย่า อุ๊ยผมไม่อยากลืมตาเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
Toy.
เฮ้ยทำไมคนล่าท้าผีต่างประเทศเขาไม่กลัวอะไรอย่างนี้เลยวะ
Scared the
เฮ้ยโอ้โหอย่าเข้าไปเลยเพื่อน อะไรอะหุ่นเหรอโอ้น่ากลัว
Scared the hell out of me.
อุ้ยคนผมลุกไม่หยุดเลย อ๋ออ๋ออ๋อไม่เอาไม่รู้ดูแค่ครึ่งจอ โอ้เป็นหุ่นครับเป็นหุ่น โอ้โห โอ้ยน่ากลัว อ๋อแล้วก็ไม่มีคนอยู่ในห้องหรือเปล่านั่นไม่มีจริงด้วย
Nobody's actually in here. Get that thing, man. That is creepy.
พออีสัตว์หัวใจจะวายไอ้เหี้ยโอ้ย
Oh, it's a. I thought it was a, a person standing there. It's a toy.
ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยมันไม่ได้น่ากลัวแบบโผล่มาแห่หรือเพ่งหรือพังหรือ jump scare แต่มันน่ากลัวตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่มันโผล่มาไอ้คนดูไอ้คนล่าท้าผีมึงเข้าไปใกล้ๆโดยที่มึงไม่กลัวอะไรเลยอะแล้วก็แบบโอ้โหซูมภาพไปเห็นชัดๆ ใจถึงมากโหคลิปนี้ยี่สิบเต็มสิบเลยครับ คือกูแถมให้อีกสิบคะแนนทำไมถึงแถมใช่ไหมฮะผมแถมให้ด้วยความกล้าของคนล่าท้าผีคนนี้เลยครับ โอ้โหผมบอกเลยนะในประเทศไทยเราอ่ะมีคนกล้าแบบนี้แค่คนเดียวที่ผมรู้จักก็อดดากอนมังกรสู้ผีครับคนนี้สุดสุดที่สุดในสามโลกแล้วผมบอกเลยไม่รู้ว่า no comment ครับคลิปนี้ยี่สิบเต็มสิบไปเลยครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงใต้คอมเมนต์นี้บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอ้ยหนักหัวเว้ยนี่ก็คือห้าคลิปของเราในวันนี้หวังว่าจะถูกใจกันจะจุกถูกใจ คอมเมนต์แล้วกันครับชอบไม่ชอบหรือคิดเห็นยังไงอย่าลืมนะครับด้านล่างนี้พิมพ์บอกผมไว้แล้วกันนะเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือปฏิกิริยาอะไรทำให้ใครไม่พอใจผมเอ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้ไปถึงนี้แล้วกันไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ